สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธนัทอรค่ะ เราก็มาราศีพฤษภกันนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มากมาย จริงๆแล้วเปลี่ยนทุกราศี เพราะการขับเคลื่อนยกย้ายราศีของดาวดวงใหญ่เนี่ยถึงสามองค์เลย คือดาวพระมฤตยู ดาวพระราหู และก็ดาวพระพฤหัสบดี พระมฤตยูเนี่ยยังเดินภาคราศีอีกมาสู่ราศี พฤษภวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังเดินภาคราศีมาที่ราศีเมษอีกวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วจึงจะเดินหน้าต่อไปที่ราศีพฤษภต่ออีกวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อิทธิพลในการเดิน ข้ามราศีเนี่ยและย้อนไปย้อนมาเนี่ยอุ้ยหนักหนาเลยนะคะ ทำให้ เกิดความไม่แน่นอนในการดำเนินชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตของทุกๆราศีอย่างมากมาย และยังมีดาวพระราหูเนี่ยที่ยกย้ายราศีในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจากราศีพฤษภมาสู่ราศีเมษท่านเดินย้อนจักรอยู่แล้วนะคะ จากเรือนดินมาสู่เรือนไฟของธาตุลมเนี่ยหนักหนาสาหัสนะคะ คอยดูดีๆ อย่างพระมฤตยูเนี่ยยังจากเรือนไฟไปสู่เรือนดินนะคะ ความรุนแรงก็จะลดน้อยถอยลงนะ และยังมีดาวพระพฤหัสบดีซึ่งกลับบ้านนะคะ ในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านมาสถิตที่ราศีมีนนะบ้านของท่านเลยเป็นเกษตราธิบดีนะคะ การเป็นเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะก็รู้แล้วว่าตัวเองต้องดีอย่างนี้เลย เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความเจริญความสว่างเป็นดาวบุญใหญ่เป็นประธานแห่งความดีงามที่มากมายความเจริญความสว่างของชีวิตนี่แหละ ตอนนี้ใครที่ดาวพระพฤหัสบดีสวยเนี่ยก็ จะถือเป็นโอกาสทองอย่างมากมาย อย่างราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสทองเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่โชคดีอย่างมากมายจากพลังของดาวพระพฤหัสบดี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เพราะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ คือสถิตในเรือนลาภะอีกนะคะ แล้วยังได้ตำแหน่งดาวยงยศอีกด้วย ครูปูแมงป่องป่ายิ่งยศถาก็อย่าขามนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งอำนาจบารมีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้มีชื่อเสียงเกียรติยศนะ ได้มีการศึกษาคนที่ยังเรียนไม่จบก็จะเรียนจบ หรือคนที่ป่วยที่ไข้ก็จะได้เจอยาดีหมอดีหรือหายได้โดยปาฏิหาริย์นะคะ ท่านี้มีถามมานะคะอยู่ใน YouTube อะว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือน ราศีกุมเนี่ยหมายความว่าอย่างไร เขาเป็นเจ้าของบ้านนะคะ บ้านเรือนหรือราศีนะคะ ราศีกุมนี่แหละ สำหรับดาวพระราหูที่ครองเรือนราศีกุมเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าของบ้านนะของราศีกุมนะ เป็นดาวธาตุลม ลมพายุใหญ่มาครองเรือนลมอีกนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และก็ปกิณกะโชค ถือเป็นดาวแห่งโชคลาภของดวงเมืองดวงโลก ดาวพระราหูเนี่ยได้รับแบ่งบ้านจากดาวพระเสาร์มามาครองเรือนราศีกุมนะ จึงถือว่าเป็นดาวเพื่อนรักกัน พระราหูสถิตอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ย พระราหูกลับให้คุณยิ่งใหญ่เพราะเป็นดาวแห่งเพื่อนรักนะคะ เรียกว่ารักกันขนาดให้บ้านให้เมืองกันเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ทุกๆราศีเนี่ยจะต้องมาพิจารณาตัวเองเยอะๆเลย บางราศีก็ดีแบบโรดแร่น บางราศีก็ แบบแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเราจะต้องแย่เนี่ย เราจะทำอย่างไรไม่ให้เราแย่นี่ตรงนี้แหละนะคะ ที่สำคัญนะคะ เหตุการณ์แรงๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็กลัวพระมฤตยูกันที่ท่านจะยกย้าย ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครึ่งปีนะคะ เวลาท่านครองเรือนไหนเนี่ยท่านอยู่ถึง เจ็ด ปีนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภทุกรูปแบบเลยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าได้ทุกเรื่องนะคะ ถึงจะไม่ครบทุกเรื่องแต่ก็ได้ทุกเรื่องนะ โอกาสที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ แต่ การที่จะรู้ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย เราต้องดูดาวดวงอื่นประกอบโดยเฉพาะดาวพระพฤหัสบดี ซึ่ง ราศีพฤษภเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ ที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่สุภกรรมราภะนะคะ ตอนที่สถิตอยู่ที่เรือนราภะเนี่ยตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยได้ทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีมีนนะนะ เป็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ น่าจะหนักแน่นมั่นคง เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่มั่นคงทีเดียวนะ และต่อไปอย่าให้พลาดเชียวนะ <laughs> นะและยังได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะเพราะว่าเป็นเรือนลาภะนะคะก็คืออมีโชคมีลาภมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำนะไม่ว่าจะเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอุ้ยหอมมีเสน่ห์เลยนะ แล้วยังได้ตำแหน่งดาวยงยศอีกนะคะ ครูปูแมงป่องปลายิ่งยศถาก็ยาคามีฐานะ มีความมั่นคงมีอำนาจบารมีเป็นที่เกรงขามเลยนะคะทีนี้ ความดีงามอันเนี้ยชาวราศีพฤษภเนี่ยเตรียมรับไว้เต็มๆนะคะดีแน่นอนถ้าคุณไม่ดีแล้วคุณไม่ได้เกิดราศีนี้นะคะ <laughs> พระมฤตยูเนี่ยมาสถิตที่ราศีพฤษภเนี่ยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเรื่องนะได้ทุกอย่างเลยนะคะทั้งดีและไม่ดีนะดูดาวอื่นประกอบด้วยนะคะถ้าดาวเล็กดาวน้อยก็เป็นดาวรายเดือนถ้าเป็นดาวใหญ่เนี่ยนะดาวชุตรีเทพพระพฤหัสบดีพระเสาร์แล้วก็พระราหูเนี่ยและพระมฤตยูเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อยู่นานนะอยู่ถึงเจ็ดปีนะคะนะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงช่วงไหนที่ดีเนี่ยเราต้องเก็บออมไว้ให้ดีๆนะเพราะว่าในเจ็ดปีนี้เดี๋ยวเกิดมีช่วงที่ไม่ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะมีดาวดวงอื่นๆเนี่ยที่อาจจะมาทำร้ายเราได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพระมฤตยูเนี่ยไปทำลายสิ่งที่ไม่ดีให้กับเราเพราะว่าไปอยู่ข้างหลังเรานะคะพัดสิ่งไม่ดีไปแล้วออกไปแล้วไปอยู่ข้างหลังเรานะแต่การเปลี่ยนแปลงที่มากมายก็จะเกิดขึ้นแต่ความรุนแรงต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ท่านสถิตอยู่ที่ราศีเมษเพราะว่า ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุ ดินนะคะหนักแน่นมั่นคงนะระวังนะเดี๋ยวพระมฤตยูยกย้ายมาทับเนี่ยนะระวังเจ็บตานะฝุ่นเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ ก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกรูปแบบเหมือนกันนะคะดาวแห่งความรักเนี่ยก็คือดาวพระอังคาร ท่านเดินดีตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะสถิตอยู่ที่ ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เทวีโชคเพราะนั้นการเดินของท่านเนี่ยนะท่านก็เดินโดยปกติของท่านนะราศีละเดือนครึ่งนะพอไปถึงราศีเมษท่านก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยดีนะคะการเงินดีพอยกย้าย ไปที่ราศีพฤษภเนี่ยท่านได้ตำแหน่งราชาโชคและปราเกษตรทีนี้การเป็นปราเกษตรในราชาโชคเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ปราเกษตรคือเอ่อความไม่มั่นคงนะอาจจะต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนหรือจากถิ่นเกิดนะไปทำงานและมีความเจริญรุ่งเรืองหรือมีโชคมีลาภสุขปากหวานอังคารรับเอาจะได้คู่ครองมาครองคู่นะคะ ทีนี้พอดาวพระอังคารเนี่ยดาวแห่งคู่ครองเนี่ยเดินมาที่เรือนการเงินเนี่ยท่านเกิดมนนะคะในเดือนตุลาคม มน มีเรื่องมีปากมีเสียงเพราะมาสถิตในเรือนของดาวพระพุธระวังนะในเดือนตุลาคมจะมีปากมีเสียงกับคนรักคู่ครองนะและอาจจะต้องอ่าไปตั้งหลักใหม่นะคะจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อจะดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอ๊ะน่าจะดีนะ <laughs> นะเพราะว่าพักราศีมาที่ราศีพฤษภอีกสุขปากหวานอังคารรับเอาที่จะเลิกจะเลิกเนี่ยกลับไม่เลิกแล้วนะเพราะว่ามาอยู่กับราศีพฤษภเนี่ยเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นที่บอกจะเลิกจะเลิกเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยก็คือแค่จะมีเรื่องนะแต่ก็ตัดสินใจแล้วไม่เลิกอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูดีๆนะส่วนและก็ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยคือดาวพระศุกร์เนี่ย เดินเสิร์ชทั้งปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นเสน่ห์จะเหลือหลาย <laughs> ขยันเหนื่อยทำมาหากินนะก็จะได้ดีทั้งการเงินและก็ความรักได้โอกาสจะมีนะอย่างนั้นเลยนะคะส่วนดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระพุธเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า เนี่ยท่าน วิ่งทั้งปีเหมือนกันเซอร์ทั้งปีแต่ท่านสะดุดอยู่สามครั้งคือในเดือนเมษายนเดือนสิงหาคมและก็เดือนพฤศจิกาธันวาคมนะคะก็ระวังการสะดุดนิดหน่อยแต่การสะดุดอันนี้อาจารย์ว่าไม่ได้ส่งผลในทางเสียเพราะว่าท่านแกล้งหยุดเหมือนคนไปพักร้อนอ่ะแล้วก็วิ่งต่อพักร้อนแล้วก็วิ่งต่อ <laughs> สามระยะแต่ระยะสุดท้ายเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมเนี่ยจะมนไปคือเดินช้า เดี๋ยวเดินบ้างไม่เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอยากจะหยุดก็หยุดอยากจะไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ช้าไปจนถึงปีหน้าเลย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะช่วงมนเนี่ยถ้านานนักก็ก็ต้องพิจารณาเอาไว้นะเราก็ต้องตามดูดาวไปอย่างนี้แหละนะคะคอยตามดูดาวแต่ละองค์ไปนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าชะตาชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์ถือว่าดี ถึงดีมากทีเดียวแต่ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะพระมฤตยูเนี่ยท่านสถิตอยู่กุมลัคนา แต่ท่านกุมและท่านพักพักแล้วก็มากุมอีก <laughs> เราอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่สับสนวุ่นวายนะแต่ก็ผ่านได้นะอาจารย์มีความมั่นใจว่าทุกปัญหาเนี่ยจะค่อยๆผ่านไปได้นะแล้วร้ายจะกลายเป็นดีนะและจะมีความหนักแน่นมั่นคงในชีวิตเนื่องจากดาวสุภะเนี่ยนะคือบ้านเรือนความสุขเนี่ยหนักแน่นนะคะและดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็เดินมาในตำแหน่งสุภกรรมลาภะนะคะเพราะฉะนั้นรอด แล้วก็มีความดีนะ ไม่แค่รอดเปล่านะคะ อย่าลืมนะ ดาวบุญเนี่ยให้คุณท่านมาก ท่านจะต้องมีบุญให้พอนะคะ นิดนึงตรงนี้เองว่าท่านมีบุญพอหรือยัง ในเมื่อโอกาสต่างๆเนี่ยมาถึงท่านมากมายเลยค่ะ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ไม่ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรเนี่ย ให้ส่วนหนึ่งของทุกๆวันมีธรรมะ และท่านจะรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ